สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับ ก็เมื่อประมาณช่วง 2-3 วันที่แล้วนะครับ มันมีดราม่าที่ว่าไรเดอร์เนี่ยไปส่งพิซซ่าให้กับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ และผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้ไล่ไปลงนรกอเวจี203,000,000 ปีอะไรเนี่ย ก็คือผมเลยคิดว่าถ้าลองเอาจำนวนไอ้200,000 ล้าน300,000 ล้านที่เรามาเปลี่ยนเป็นอายุคนสิจะกี่ปีวะ น่าสนใจไหมน่าสนใจนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของเนื้อหาข่าวนะครับ
สิคะคุกเข่าแล้วกราบค่ะ
คุกเข่าครับคุกเข่า
คุกเข่าสิคะคุกเข่าแล้วกราบแล้วให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ครับพี่ผมเสียตังค์จ่ายมาครับ
ไม่ได้เหรอคะ ตกอเวจีปอยเป็ดแสนล้านภพแสน
โอเคแสนล้านภพแสนล้านชาตินะครับโอเคเดี๋ยวผมขอสวิตช์เป็นหน้าแท็บเล็ตผมก่อน โอเคนะครับตอนนี้คุณจะเห็นในส่วนของโน้ตนะครับที่เป็นหน้าดำๆตรงนี้นะครับโอเค เรามาเริ่มกันที่ว่า ภพกับชาติก่อนโอเคมา ภพ1ภพเนี่ยเท่ากับ1ช่วงอายุคน แล้วทีนี้เนี่ย1ช่วงอายุคน ก็คืออายุขัยของคนนั่นแหละเท่ากับประมาณ85ปีนะครับประมาณนะประมาณจะเป็นประมาณ85ปีนะครับโดยเฉลี่ย โอเค แต่ในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าแสนล้านภพนั่นหมายความว่าเราต้องมาเขียนก่อนนะครับแสนล้านใช่ไหมอันนี้แสนเดี๋ยวก่อนแสน แล้วก็ล้านนะครับผมจะแบ่งเป็นสีฟ้า1 2 3นี่คือล้านแสนล้านใช่ไหมเราจะต้องแบ่งให้ถูกก่อนนะครับแบ่งให้ถูกอันนี้ล้านใช่ไหมล้าน ที่แสนโอเคแสนกับล้านเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคต่อไปเราจะเอาแสนล้านคูณกับ85ปีของอายุคนโอเค แต่ในคลิปเนี่ยเขาจะบอกว่าอะไรนะ แสนล้านปีในนรกอเวจีนู่นนี่นั่นนะครับซึ่งผมไม่เอาตรงนั้นมาคิดนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นอายุของคนดีกว่าเพราะว่ามันเห็นภาพง่ายกว่านะครับโอเค ก็เราจะเอาในส่วนของแสนล้านนะครับแต่ว่าถ้าเขียนอย่างนี้เนี่ยมันจะ เขียนศูนย์จำนวน อันนี้เป็น5ใช่ไหม5ตัวกับ6ตัวผมจะต้องเขียนศูนย์ทั้งหมด11ตัว นะครับซึ่งในทางวิศวกรรมนะครับหรือว่าในทางเทคนิคเนี่ยเขาจะลดรูปนะครับเป็น1คูณ10แล้ว มีศูนย์กี่ตัวในนี้มีจำนวน11ตัว โอเค นี่นะครับนี่คือแสนล้านตรงนี้ที่ผมตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะเอาส่วนของ1คูณ10ยกกำลัง11เนี่ย ไปคูณกับจำนวนของอายุคนนะครับ85ปี โอเคก็จะได้ทั้งหมดอยู่85คูณ10ยกกำลัง11ปี นี่แหละ <laughs> นี่แหละ แล้วถามว่าถ้าผมจะเขียนเป็น 0จำนวน 11 ตัวเนี่ย มันจะเป็นยังไง ก็ลองมาดูนะครับ อันนี้ 85 ใช่ไหม85 แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 โอเค ผมก็ต้องแบ่งนี่ก่อน แบ่ง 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 โอเค แต่ผมขอแบ่งด้วยเป็นเส้นประสีฟ้านะครับ แล้วก็ล้านอีกทีหนึ่งแล้วก็ปี ใช่ไหม นี่ไง นี่คือการคำนวณอย่างถูกต้องนะครับ8,500,000 ล้านปี นี่คือในช่วงของอายุคนนะครับ นานไหมนานเนาะ นานกว่าตอนโลกกำเนิดเกิดใหม่อีกนะครับ
ห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้านะคะ
ผมเสียเงินมาพี่
200,000 ล้านภพ
200,000 ล้านภพ200,000 ล้านชาตินะครับ ก็นี่คือ200,000ใช่ไหม200,000แล้วก็ล้านก็จะมีศูนย์อีก6ตัว นี่ปีใช่ไหมโอเค เราก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะเอา2เนี่ยคูณด้วย10ยกกำลังเท่าไหร่อันนี้เป็น5ใช่ไหมนี่เป็น5ตัวอันนี้เป็น6ตัวก็กลายเป็น11ตัวเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม เราก็จะเอาจำนวนส่วนของตรงนี้เนี่ยไปคูณกับ85ก็จะได้จำนวนปีออกมานะครับ ก็จะเป็น85คูณ2ใช่ไหมเป็น170แสนล้าน ปี <laughs> เยอะเนาะเยอะนะครับ โอเค ก็เป็น170แสนล้านปี มันดูแปลกๆไงไม่รู้ว่ะ เดี๋ยวขอลองเขียนใหม่ก่อนสิ ก็จะได้นะครับเป็น17ล้านล้านปี เฮ้ย มันจะมากเกินไปแล้วนะ ไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะ อันนี้8,500,000 ล้านล้านปี อันนี้17ล้านนะครับ อันนี้8ล้าน โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูอีกอันหนึ่งดีกว่า
200,000 ล้านชาติเดี๋ยวนี้ยืนนิ่งๆ
ขอพิซซ่าคืนนะครับ
คืนไม่ได้ค่ะ
ผมจ่ายตังค์มาครับพี่
หนูสงสารพวกหนูนะคะ
ไม่ได้ครับ
พยายามเข้านะคะ
ไม่
300,000 ล้านภพ3
โอเค300,000 ล้านภพ300,000 ล้านชาติ ในคลิปเนี่ยเขาบอกว่าในนรกนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นอายุคน โอเค มาก็เป็น300,000 ล้านใช่ไหมก็เป็น3คูณ10ยกกำลัง11โอเค ก็ ทั้งหมดเนี่ยคูณด้วย85ก็จะได้เป็นจำนวนปีออกมานะครับ โอเค85คูณ3 15 8 3 24 25 โอเค ประมาณนี้นะครับ มันก็จะได้เป็น255คูณ10ยกกำลัง11ปี นี่ดีกว่านะครับโอ้โหเฮ้ยมันมากขึ้นมากขึ้นแล้วนะ เนาะไอ้200,000 ล้านนะครับก็จะกลายเป็น10เอ้ยเป็น170คูณด้วย10ยกกำลัง11นะครับตรงนี้ ไอ้นี่ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่อ่ะ85คูณ10ยกกำลัง11นี่ อันนี้85ใช่ไหมมา170แล้วอันนี้เป็น255โอ้โหไม่มากขึ้นมากขึ้นเลยนะครับโอเคเรามาดูต่อกันดีกว่า
แสนล้านชาติในอรกนรกอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะ
พี่ยังไม่จ่ายเงินให้ผมผมจะให้พิซซ่าไม่ได้ครับ
400,000 ล้านภพสี่
400,000 ล้านภพ400,000 ล้านชาติมาดูกัน มา4คูณ10ยกกำลัง11นะครับคูณด้วยจำนวน85นะครับนี่เราเอา85ตั้งแล้วก็คูณด้วย4 5 4 20 32 8 4 32 3 3 3 4 34โอเคก็ได้ตรงนี้มาแล้วก็เอาหน่วยนะครับคูณ10ยกกำลัง11มานะครับก็จะเป็นเนี่ย340คูณ10ยกกำลัง11ปี โอ้โห นานเนาะ นานเกิน
ลงไปค่ะ
ครับ
760 บาทเสียไม่ได้หรือคะหรือคะหรือคะหรือ
ไม่ได้ครับพี่ผม
โอเคเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ760 บาทเสียไม่ได้หรือคะหรือคะหรือคะ ในข่าวเนี่ยเขาพิมพ์ซ้ำกันอยู่3ครั้งนะครับแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย น่าจะพูดเกิน3ครั้งนะครับประมาณสัก6ครั้ง7ครั้งนี่แหละงั้นเราจะเอาในส่วนของที่ผู้หญิงพูดนะครับโดยเฉลี่ยที่ผมฟังได้เนี่ยประมาณอยู่7ครั้งก็จะกลายเป็น760 บาท คูณกับจากที่ผมฟังได้เนี่ยประมาณอยู่7ครั้งอันนี้คือประมาณนะประมาณ7ครั้งโอเค ก็จะเป็น760นะครับคูณด้วย7ก็จะกลายเป็น 5,320 บาท คำนวณอย่างนี้มันก็สนุกดีเหมือนกันนะครับเนี่ยได้ตามนี้มา เขียนใหม่เขียนใหม่ก็เป็น 5,320 บาท <laughs> แม่จากพิซซ่านะครับ760 บาทกลายเป็น 5,000 กว่าเราคิดได้เนาะ
ไม่ได้หรือคะหรือคะหรือคะหรือ
ไม่ได้ครับพี่ผมต้องจ่ายเงิน
คะ 500,000 ล้านภพ500,000 ล้านชาติ
500,000 ล้านภพ500,000 ล้านชาติผมก็เรามาคำนวณอีกนะ5คูณ10กำลัง11นะทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ คูณด้วย85ก็เป็นเอา85ตั้งนะครับคูณด้วย5 5 5 20 5 4 20 42ตรงนี้เนี่ยเราก็คูณ10ยกกำลัง11ไป เขียนใหม่เขียนใหม่400คูณ10ยกกำลัง11ไป นานเนาะ นานเกิน
ชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะอาสิคะคุกเข่าแล้วกราบ
น้ำแข็งมองหน้า
โอเค หมดแล้วนะครับ หมดละ อะไรบ้างนะ 100,000ใช่ไหม 100,000มา 200,000มา 300,000 400,000 500,000 โอเค ผมได้ทำการเขียนใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ ผมเริ่มอีกอันนึง เนี่ย 700เท่าไหร่นะ 760 คูณด้วยจำนวน 7 ครั้ง เป็นเท่าไหร่วะ 5,320 บาท 5,320 บาท โอ้โห คุณดูสิ เฮ้ย ก็จริงๆ ตั้งแต่ผมดูข่าวนี้เนี่ย แล้วลองมาคำนวณ เรามาคำนวณเล่นๆไว้ว่ามันจะเป็นยังไงวะ อย่างเงี้ย ก็เป็นประมาณนี้นะครับเนี่ย 100,000 ล้านก็คือ 85 คูณ 10 ยกกำลัง 11 นะครับ 200,000 ล้านเนี่ย แล้วก็คูณด้วยจำนวน 85 ปีอายุคนเนาะ 170 นะครับ คูณ 10 ยกกำลัง 11 นะครับ 300,000 นะครับ 300,000 ล้าน 255 คูณ 10 ยกกำลัง 11 นะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มาคำนวณเล่นๆนะครับ ก็ถามว่ามีข่าวอะไรที่ว่ามันเป็นเหมือนแบบจะเอามาคำนวณเล่นๆได้ หรือว่าอาจจะแบบกฎฟิสิกส์อะไรบางอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองมาคำนวณแบบเล่นๆอย่างนี้แหละนะครับ จริงๆไม่ได้มีเจตนาตั้งใจจะมาโจมตีใครนะครับ ก็แค่ลองเอาสิ่งที่เขาพูดนะครับ สิ่งที่เขาเขียน สิ่งที่เขาบรรยายออกมาเนี่ย ลองเอามาคำนวณว่าเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับ ก็ขอจบรายการไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ ไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม